มาเปลูกโป่งใครหมดก่อนคนนั้นชนะนะจ๊ะ
โอ้โห
มาเลยจ้ะ
ชึบมาค่ะ
เอามาโอ้ยสอง
สองจ้า
โอ้โอ้เด้ง
โอ้ เด้งออก
สี่
โอ้
หนึ่งค่ะ
หนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตั้ม
หนึ่งสองสามสี่
โอ
โอ้ส้องค่ะ
หนึ่งสองตึ้ง
โอเค
สี่นะคะ
มาเลยจ้ะ
สี่สี่เสียง
โอ้
สอง
เกือบ สองค่ะอย่าพึ่งนะยายแปรยังไม่หมดนะคะ
ตั้ม
มาจ้าอีก
สาม
ก็ยังว่าเขาท่านในเบิร์ด
สี่หนึ่งลูก
หนึ่งค่ะ มายายเลี่ยน
ตั้ม
สอง
สอง
เอาเข้ากระโปรงสี่ให้ได้
โอ้
หนึ่งลูกแล้ว
เดี๋ยวค่ะไปจิ้มก่อนสองค่ะ โอเคต่อค่ะ ไม่เข้าค่ะ
อย่าแปลได้สองนะคะ
จ้า
โอเค
หนึ่งค่ะมาจิ้มค่ะ
ส
โอเค
ต้ม
าม
โอ้สองจิ้มอีกสองค่ะ
ตั้ม
โอ
ยายเลี่ยนสามนะคะมาหยิบสามลูก
้ ศิษย์พี่กับศิษย์น้องใครจะแน่กว่ากัน
สวยค่ะ
โอ
ไม่ได้ค่ะ
้ ยไก่
สองค่ะ
มีผู้ใดอยากได้เลขสี่เลยบ่อยู่ข้างหน้านี่
ไปไม่ถึงดวงดาว
หก
หนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ เลี่ยนหกลูกค่ะ
ตั้ม โอ้
หนึ่งสอง
หกพะนะ
สามสี่ห้าหก
เอาให้ได้เอาให้ได้ตามสิน้องให้ทัน
หกจะได้กี่ลูกหรือเปล่า
หนึ่ง
โอ้ หนึ่งค่ะ ต่อค่ะ
โอ้
สี่
สี่ค่ะสี่หนึ่งสองสามสี่โอ้โห
สี่ ปาดเลยสิน้องแล้ว
ยังไม่หมดยังไม่หมดมาอีก
ของกำลังขึ้น
ปาด
ของกำลังขึ้น
วิ คารวะจารย์
สอง
ของกำลังขึ้น
อาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้ว ศิษย์น้องว่าไงตามให้ทัน่
สี
ก็ติดตามสิทธิ์ปีว่าท่านเด็กเด้อบัดนี้เอาไป่
สี หนึ่งสองสามสี่
มาจ้ะ
โอ้
โอ้ยไม่ได้จ้า
ไม่ออก มันโค้งออก
โอ้ได้อยู่
หนึ่งได้จ้ะโอ้ขึ้นแมนแถบนี้
อาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้ว
อาจารย์กำลังลงประทับ
โอ
สี่นะคะ
้ย
โอ้ค่ะมา
อาจารย์เอ้ยเจ้าไปอยู่ไสอาจารย์ทองเรียนมาแล้วอาจารย์ไม่ใช่แปรอยู่ไส
สอง
อ้าม เจ้าสีรับอยู่ป่าก็ให้เจ้ามา
หนึ่งค่ะ
อ้าม เจ้าสิรับอยู่หน้าให้มาองค์ประทับล่างไม่ไงแปรบ่เขาจักดอก
หนึ่งสองว่าได้สอง
เอาอย่างหนึ่งสอง
สองมามา
ได้สองลูก
โอ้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 สี่ห้า
สี่ค่ะ
มากับมาเด้อ
สาม
หนึ่งค่ะ
เฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวอยู่หันละท่านอาจา
หนึ่งสองสาม
รย์ ตั้มโอ้สาม
เบาไป
โอ้
โอ้ เกือบ
โอ้ยหน่ออีกแล
กรรมการเอ้ย้ไม่ไงต้องเรียนห้องว่าหันอ้าว
ว โอ้ย โอ้ย
สี่โอ้ ไม่เข้าค่ะ
อุ้ย
ไม่เห็ดบาดเสียว
แตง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 
สอง
สองค่ะ
ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวอีกหนึ่งลูกมา
ถ้าได้สี่จบเลยนะยายแปร โอ้ ไม่ได้
ได้สี่ลูก
พี่มาพี่
แต่ว่าโยนสิได้จากลูกบ่
มาเรื่อยๆจ้า
โอ้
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 หนึ่งค่ะ
ยเข้าจากลูกเนี่ย
หนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งสิค่ะ
ค่ะ
รางวัลแตกไปหนึ่งค่ะ
หนึ่งก็ยังดี
ค่ะ
หกนะคะ
ค่ะ
รางวัลเลขอะไรเอาไปติดไว้เลยค่ะ สีส้มไม่เป็นไร
น่าจะสิบบาทนะ
จ้ะ
โอ้ให้แล้วแตกแล้วค่ะค่ะสิบบาท่ค่ะ
สี
เท่าไหร่คะยายแปรได้
หกค่ะ
จ้ะมา
เอาคอยคือเป็นมือสั่น
ตอนนี้กรรมการหารางวัลไม่เจอ
ให้ได้นะลูกจบเกมเลยนะ เอาให้จบสิลูก
สองค่ะ
สอง
เอาเหรียญใหม่มาก็ได้ค่ะ กรรมการ
ฮ่าจบเกมเลยเธอตบมือให้ก่อน
จบเกมยายแปรชนะค่ะ เก่งมาก โอเคเราไปลุ้นรางวัลกันเลย
อ่ะ
นู่นค่ะกระโปรงลุ้นรางวัลจ้ะ
เอากระแปงรางวัลปาดนี่แหละเฮงเฮงห้างห้างห้อง
สามลูกจ้ะ ปาดโถ
เอา
เศร้าหาพ่อพ่อ
เอามาอย่างลูกหลวกกัน
ลูกหลอกลูกหนึ่ง
เอามาให้กรรมการ
ไปโลดได้สี
มาจ้ะ
มา
แดง
แล้วมา เอามาแดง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 โอ้แดงบ่แม่นของข่อยของเรียนตัวนั้นเหลืองนะคะ
ค่ะ
หนึ่งห้า
ห้า
ห้า
สิบอยู่
สิบบาท
สิบโอ
เธอ
้
สีส้มน่าจะเป็นเหรียญสิบค่ะ เพราะว่าเหรียญสิบมันกิ้งออก
อ๋อเหรียญสิบไปนะเขียวนะคะ
ค่ะ
โอ้ย
ยี่สิบโอ้
โอ้ ทองเรียนเอา
มีสิทธิ์ได้ห้าร้อย
เอาแม่ มีสิทธิ์ได้ห้าร้อย ได้ยังเรียน
หนึ่งร้อยบาท
ร้อยหนึ่งอยู่ค่ะ ได้ร้อยอยู่จ้า
ห้าร้อยเป็นของกรรมการ
ว้ายสีม่วงของกรรมการใบห้าร้อย <laughs>
ไม่เป็นไรค่ะ เกมหน้าเอาใหม่นะคะ
ว่าเป็นอย่างดอกเนาะเธอ
ผู้ใดได้สีส้ม
ขอบคุณนะคะ
สีส้ม
เรียน
เธอได้จักบาท
เอาเอาเจาะเจาะเจาะ
เธอได้แปดสิบบาทฉันได้ร้อยหนึ่ง
เจาะให้กรรมการหน่อยค่ะเจาะให้กรรมการหน่อย
จอดูเป็นร้อยห้าร้อยบ่
เผื่อเอฟซีสงสัย
หาลี หาอีหล
เรียนเป็นยี่สิบีบาทก็ห้าร้อย
ไปค่ะ รับมอบ
ค่ะ
ของกรรมการนะคะขอบคุณค่ะ
อื ม